ตอนเดินทางกลับมาไทยอ่ะเฌอแตมทำเขาพัง ทับกลางหน้าน้องอ่ะทับมาตลอดจากญี่ปุ่นถึงไทยอ่ะแล้วไงพอถึงเมืองไทยอ่ะหยิบขึ้นมา หน้าหักพับครึ่งอ่ะหน้าพี่พับครึ่ง โอ๊ยอะไรลงบ้านไปหมดแล้วเนี่ยเอาไปบริจาคให้หมดเลยไป
ไม่เอาค่ะ
วันนี้นะคะแม่จะพาทุกคนมาดูกับม่อนชิชิทั้งหมดของเฌอแตม
เย้
เฌอแตมอะค่ะจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนนะคะจริงๆอะเฌอแตมเป็นลิง <laughs> เพราะเฌอแตมอะเขามีชื่อจริงว่าเด็กหญิงลิงละลิง
ลินลาลินค่ะ
ลินละลินค่ะลินละลินแต่ไม่รู้ทำไมเฌอแตมเป็นเด็กที่ชอบตุ๊กตาลิงนะยิ่งน้องม่อนชิชิก็คือชอบมากๆนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาเปิดว่าเรามีม่อนชิชิกี่ตัวและแต่ละตัวเราซื้อที่ไหนแล้วก็เป็นรุ่นอะไรด้วยตัวไหนคือตัวแรกของเฌอแตมคะ
ตัวนี้ค่ะถอดก่อน
อุ้ยอย่าถอดเสื้อส
ไม่ก็เพราะมันเป็นของเมียมจัง
ิ
ไม่ใช่ของมันชิชิ
ก็ให้คนอื่นดูกันสิ
ไม่เป็นไร โชว์เลย นี่ค่ะ นี่คือตัวแรกของเฌอแตม
ตัวนี้นะคะจริงๆเขามีชื่อว่าชิมอนตันเป็นหนึ่งในแก๊งม่อนชิชินี่แหละเขาหน้าไม่เหมือนกันตรงไหนรู้ไหม
ตรงขนตาค่ะ
จริงเหรออ่ะโชว์ไม่เหมือนกันตรงขนตาจริงเหรอ
ใช่ค่ะ และม่อนชิชิมีกระแต่เขาไม่มี
อ่าน้องก็จะไม่มีกระม่อนชิชิจะมีกระนะคะน้องคนนี้เขาตัวพอดีกับเสื้อผ้าของตุ๊กตาเมลจังไงแม่แล้วชุดนี้ของเมลจังมาใส่ไว้ให้ก็น่ารักดีออก
ตอนนี้เฌอแตมได้จากฟุกุโอกะ
ฮอกไกโดค่ะ
What's oh
เป็น <laughs> ฉันแต่เอาน้องมาบังหน้าแม่ทำไมถามหน่อย เป็นน้องคนแรกในแก๊งนี้ที่เรามีนะน้องทุกคนอ่ะเขาจะแบบถือเนี้ยจุกหลอกอ่ะแล้วก็จะจุบได้ก็คือเอาใส่ปากได้ น่ารักมากเลย คือหลังจากที่เฌอแตมได้ตัวนี้มานะคะเฌอแตมก็คือชอบมากแต่แม่รู้สึกว่าเวลาซื้อในไทยอ่ะตอนนั้นนะแพงมากคือราคาจากตัวเนี้ยแม่ซื้อที่ญี่ปุ่นตอนนั้นประมาณ หกเจ็ดร้อย บาทอ่ะพอมาอยู่เมืองไทยช่วงต้นๆนะคะไปถึง สามสี่ พันน่ะแม่ก็เลยบอกเฌอแตมว่าถ้าเราจะซื้ออีกอ่ะเราไว้รอซื้อตอนไปญี่ปุ่นดีกว่าเฌอแตมก็เลยอดใจแล้วก็รอจนถึงตอนที่เราไปญี่ปุ่น เฌอแตมน้องบังหน้าแม่ <laughs> ก็เลยจะบอกว่าที่เหลือเนี้ยเราซื้อที่
ที่ฟุกุโอกะค่ะ
ไม่ใช่ตรงนั้นนะเขาเรียกว่าเมือง
หมู่บ้าน
ฟูยุยูฟุ
ยูฟูอิน
ยูฟูอินหรือฟูยูอิน
ยูฟูอิน
ยูยูฟูอิน
หรือฟูยูอินอะไม่รู้ สักอันนะคะ
ขอดูก่อนยูฟูอินถูกต้องยูฟูอินคือตรงยูฟูอินน่ะจะเป็นถนนที่น่ารักมากมีร้านอะไรน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีร้านขายพวกตุ๊กตาเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีทั้งแบบ
เออจิบลิ
จิบลีแฮร์รี่พอตเตอร์ซาริโอ และที่สำคัญนะคะมีร้านร้านหนึ่งที่แบบมีม่อนชิชิเยอะมากแล้วเขาก็เหมือนเปิดมานานมากมายแล้วอะหน้าร้านเขาจะมีน้องม่อนชิชิโบราณอะแบบเป็นตัวเก่าๆวางอยู่หน้าร้านเจ้าของร้านนะคะก็จะเป็นคุณตาที่ใจดีใจดีนะเราไปเดินเลือกซื้อในร้านนานมากเพราะว่าชอบไปหมดเลยหยิบตัวนั้นก็ชอบหยิบตัวนี้ก็ชอบอะตัดสินใจไม่ถูก
ดูนี่นะคะ
ฮะ <laughs> เฌอแตมรู้ไหมแม่เพิ่งรู้แม่เพิ่งคิดได้แม่รู้สึกว่าเราไม่มีม่อนพิชิที่เป็นผู้ชายอ๋อเรามีที่เป็นผู้ชายแต่เขาแต่งตัวเป็นคิตตี้
อืม ปุ้ง
<laughs> คือเฌอแตมอะเขาลังเลตอนแรกเขาอยากได้ตัวที่ใส่ชุดกิโมโนค่ะ
ตัวนี้ก็ผู้ชาย
อ่าใช่แต่ตัวนี้ขนสีทองไงตอนแรกแม่นึกว่าเราไม่มีผู้ชายที่เป็น original คือเฌอแตมอะเขาอยากได้ม่อนชิชิไซส์ประมาณประมาณไซส์นี้แหละประมาณไซส์อย่างเงี้ยที่ใส่ชุดกิโมโนแบบนี้กับอยากได้คิตตี้ตัวนี้แต่แม่บอกให้เลือกตัวเดียวเขาก็ลังเลลังเลนานมากอ่ะคุณตาก็เลยเดินมาบอกว่าตัวนี้เป็นอะไรคะ
ตัวนี้เป็น limited edition ค่ะ
ตัวนี้เป็น limited ที่ collab กับคิตตี้นะคะ collab กับซาริโอนี่ม่อนชิชิ collab กับ Hello Kitty เหมือนเป็น limited มีน้อยอะไรอย่างเงี้ยราคาก็จะแพงกว่านิดหน่อยนะคะเราก็เลยตัดสินใจเอาตัวนี้มาคิดถูกไหมที่เอาตัวนี้มา
คิดถูกค่ะชอบ
คิดถูกเพราะน่ารักมากจริงๆที่ญี่ปุ่นนะคะมีร้านขายม่อนชิชิเยอะมากนะไปไหนก็เจอนะแม่ไม่เจอตัวนี้เลยแม่เจอม่อนชิชิที่เป็นชุดคิตตี้แต่เป็นตัวเล็กเป็นตัวเล็กไซส์นี้แต่ไซส์ใหญ่แบบเนี้ยแม่ไม่เจอคิดถูกแล้วแหละที่เอาตัวนี้มาแล้วก็ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ยักษ์ใหญ่ค่ะ
น้องยักษ์ตัวเนี้ยคือตอนที่เมืองไทยอ่ะเฌอแตมเขาอยากได้มากแล้วแม่ก็บอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวไปดูที่ญี่ปุ่นคือแม่เข้าใจว่าพอไปญี่ปุ่นให้เลือกมาตัวเดียวเท่านั้นใช่ไหมแต่พอไปถึงญี่ปุ่นเฌอแตมก็บอกก็ตัวเนี้ยแม่สัญญา ว่าแม่จะซื้อให้เฌอแตมแม่ก็แบบ แม่สัญญาเหรอจริงเหรอ
จริง
แม่ก็อ่ะอ่ะถ้าแม่สัญญาแม่ก็ต้องทำตามสัญญาแล้วที่ญี่ปุ่นอ่ะถูกมากจริงๆค่ะยิ่งเทียบกับที่ไทยนะก็เลยอ่ะได้ได้เขาก็จะมีแบบไม่มีจุกเป็นน้องผู้ชายเขามีแบบสองจุกไหมตัวใหญ่อ่ะ
ไม่มี
อ่ะแล้วก็มีจุกที่เป็นน้องผู้หญิงก็เลยเลือกน้องผู้หญิงมาน้องดูด น้องถูกดูดนิ้วได้ไหมอ๋อคนนี้คนนี้เขาไม่ได้ถือจุกหลอกนะเขาดูดนิ้วโป้งจุ๊บ
<laughs>
อุ้ยน่ารักแต่แม่จะบอกให้ว่าคนนี้ตอนเดินทางกลับมาไทยอ่ะเฌอแตมทำเขาพัง
ก็จะดำนอนทับเขาอะค่ะ
คือแม่ปวดหัวมากคือเฌอแตมมากอดมาบนเครื่องบินค่ะแล้วตรงพนักเครื่องบินที่วางแขนตรงนี้เขายกขึ้นได้ยกลงได้ใช่ไหมเฌอแตมเขายกขึ้นนอนตักแม่กอดตุ๊กตา แล้วพอเขาตื่นขึ้นมาเขาก็เอาที่วางแขนลงปุ๊บแล้วก็นั่งมาอย่างเงี้ยทับที่วางแขนก็คือทับกลางหน้าน้องอ่ะทับมาตลอดจากญี่ปุ่นถึงไทยอ่ะแล้วไงพอถึงเมืองไทยอ่ะหยิบขึ้นมา หน้าหักพับครึ่งอะหน้าพี่พับครึ่ง ตกใจมากคือไม่รู้จะทำยังไงแม่พยายามบีบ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 ผลักหัวปักปักปักอ่ะแล้วเขาก็ค่อยๆขึ้นมาเนาะคือตอนนั้นนะก็ยังไม่หายค่ะคือหายนิดนึงคือเห็นแหละว่าแบบหน้าแหมบเข้าไปอย่างนี้เลยอะพอทิ้งไปนานๆเขาก็กลับมาเหมือนเดิมน้องม่อนชิชิหางยาวแล้วเป็นลิงจริงๆเลยสิแล้วก็ต่อไปก็คือตัวนี้ค่ะที่ซื้อจากร้านเดียวกันนะจากร้านคุณตา
แต่ตัวนี้หางสั้นเพราะเป็นกระต่ายหรือเปล่า
คนนี้หางสั้นเพราะว่าเขาใส่ชุดมาสคอตที่เป็นกระต่ายเปล่า
อ่า
แล้วหางจริงก็เลยอยู่ในชุดไง
ฮึม
มีเหตุผลคนนี้แม่รู้สึกว่าน่ารักจังเลยอ่ะเตะตาดังป้าบเลยค่ะเอาตัวนี้ดีกว่าจริงๆแล้วมีตัวใหญ่ด้วยตัวนี้แม่ตั้งใจซื้อมาเป็นของแม่เองนะคะ
เนี่ยตัวนี้เหมือนขนตาเขาแบบ
ยังไงเออเออเออเรื่องขนตาที่แซมพูดขนตาเขาแบบงอนงอนแล้วก็ปัดเข้าม่อนชิชิเป็นไง
เป็นชึงชึงชึง
อ๋อ เป็นแบบตรงๆงี้ขนตาไม่เหมือนกัน น้องคนนี้แม่ตั้งใจว่าจะซื้อมาเป็นของแม่นะคะดูเป็นนางฟ้าเป็น angel อะไรเงี้ยอยากเอามาห้อยกระเป๋ามีผู้หญิงด้วยนะแต่น้องผู้หญิงเป็นไงจำจำได้ไหม จำไม่ได้แต่แม่เลือกน้องผู้ชายมามีตัวใหญ่ด้วยแต่แม่ก็เลือกตัวเล็กมาเพราะแม่อยากห้อยกระเป๋า
แต่แม่ก็ไม่ได้ห้อย
ถูกเพราะว่าแม่อยากหากระเป๋าที่พอดีกับเขาเหมือนกระเป๋าที่เราห้อยพวกน้องๆกล่องสุ่มกล่องจุ่มอ่ะน้องจะได้ไม่เลอะแต่แม่ยังหาขนาดที่พอดีกับเขาไม่ได้อ่ะคือได้ความสูงก็ไม่ได้ความกว้างคือยังไม่ถูกใจก็เลยยังไม่ได้เอาไปห้อยนะคะตอนที่ซื้ออ่ะไม่ได้คิดเลยนะว่าเขาเป็นใครหรือเขาพิเศษยังไงทำไมเขาหน้าตาเป็นแบบนี้มาเห็นที่เมืองไทยคนนี้ค่ะทุกคนก็ไม่ธรรมดาหลังจากที่เราได้ collab Sanrio Hello Kitty มาแล้วนะคะมาถึงค่ะเพิ่งรู้ว่าคนนี้เป็น เธอเป็นรุ่นครบรอบห้าสิบปีค่ะ
ว้าว
อุ้ยดีใจมากรู้สึกถูกที่เลือกรุ่นนี้แล้วตัวนี้มาน้องเป็นนางฟ้าขนสีทองเป็นลิงทองนะคะแล้วก็มีปีกมีหัวใจ มีวงแหวนนางฟ้านะคะโซ่เป็นสีทองหัวใจเขียนว่าม่อนชิชิแล้วในมือตรงนี้ค่ะถือจุกหลอกเอาไว้หนึ่งอัน
เล็กมากเลยค่ะแต่มันยังหลวมในปากเขาเลย
แต่คนนี้เอาเข้าปากไม่ได้จุกหลอกเข้าปากไม่ได้
เพราะมันเล็กมากดูสิ
ไม่ใช่เพราะมือเขามาไม่ถึง เพราะว่ามือเขาสั้นแค่นี้เขาอ้อมหมอนมาดูดไม่ได้โธ่น้องคนนี้เป็นน้องที่ไม่มีวันได้ดูดรู้แหละเราต้องเอาจุกหลอกคนอื่นมาให้ดูด
<laughs>
นี่ไงจะเต็มฉันให้เธอยืมนะ <laughs> ดูดได้ค่ะทุกคนดูดของเพื่อนไปก่อน <laughs> จุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งนะคะที่เราซื้อมาจากร้านคุณตา
โอ้ยา
ก็คือกระเป๋าใส่เศษตังค์นะคะแบบคล้องคอคือเวลาเที่ยวที่ญี่ปุ่นน่ะเราก็ต้องใช้บัตรรถไฟแม่ก็ไว้ให้เฌอแตมใส่บัตรรถไฟในนี้ข้างในแบบนี้เวลาจะขึ้นรถไฟอะค่ะก็คือเอานี้ปิดที่สแกนบัตรช่วงอยู่ญี่ปุ่นเฌอแตมก็จะห้อยอันนี้ทุกวันคนนี้ไม่ได้ซื้อร้านคุณตาค่ะเอาทำอะไร
<laughs>
คนนี้เราไม่ได้ซื้อร้านคุณตาเฌอแตม
เหรอคะ
ใช่เราซื้อวันรุ่งขึ้น
มันตลาด
วันนั้นเราไปที่วัดดาไซฟุคือระหว่างทางที่เดินไปวัดนะคะอย่างที่แม่บอกว่าที่ญี่ปุ่นร้านขายม่อนชิชิเยอะมากๆอ่ะพอเราเห็นเราก็ชอบแวะเข้าไปดูนะคะเราก็เจอน้องคนนี้ค่ะซึ่งเขาแต่งตัวทำผมชุดเดียวกับน้องกิโมโนที่เฌอแตมเลือกว่าจะเอาตัวไหนดีอ่ะแล้วเราไม่ได้ซื้อมาค่ะเขาเหมือนกันเป๊ะแต่เป็นรุ่นเด็กกว่าตัวเล็กกว่าหน้าเด็กกว่านะคะเฌอแตมก็บอกว่าเอออยากได้ตัวนี้เพราะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้เอากิโมโนตัวนั้นมานะก็เลยเอาน้องคนนี้มาแต่น้องคนนี้เขาไม่ได้ถือจุกหลอกนะแล้วก็ไม่ได้ดูดนิ้วด้วยนะ เอ้ยเขาดูดนิ้วได้โอ้น้องคนนี้ดูดได้สองอย่างเขาห้อยจุกหลอกไว้ที่คอแบบนี้
แม่เพิ่งรู้เหรอคะ
ใช่แม่เพิ่งรู้เขาดูดได้สองอย่าง
ว้าว
แต่ดูปากเขาเวลาไม่ได้ดูดน่ารักดีอะแบบโอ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 อะจุ๊บนี่น่ารักเวลาดูดจุกหลอกก็หน้าตาแบบนี้ไม่อยากดูดจุกหลอกเราก็ลองดูดนิ้วมือถึงไหมจุ๊บถึงนี่น้องน่ารักคือเป็นเด็กน้อยอะดูดนิ้วดูดมืออะ
น่ารักค่ะ
น่ารักเนาะอ๋อเราก็อีกสิ่งหนึ่งค่ะที่เราได้มาโดยที่เราไม่ได้ซื้อชาดา
เพราะคุณคุณลุงเขาแถมให้
คุณตาเลยแหละไม่ใช่รุ่นคุณลุงแล้วล่ะเป็นปฏิทินปีนี้นะคะสองศูนย์สองห้านะแล้วก็เป็นรูปน้องม่อนชิชิสองคนเป็นเด็กน้อยเลย
เป็นเด็กน้อยเหมือนคนนี้
อ่าเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายน่ารักมากดูรูปสิ
แต่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ
ไหนอ๋อเขาก็จะมีวันหยุดวันพิเศษที่เป็นของญี่ปุ่นนะคะเขาจะเขียนใส่ญี่ปุ่นไว้ซึ่งเราไม่รู้เรื่องนั่นเองเราก็ดูแค่วันกับตัวเลขในร้านของคุณตาที่ยูฟูอินนะคะถ้าใครไปญี่ปุ่นแล้วไปที่ยูฟูอินอ่ะคือเจอร้านแน่นอนเดินไปเรื่อยๆก็จะเจออยู่ด้านขวามือมีหลายอย่างมากไม่ได้มีแค่ม่อนชิชินะมีพวกซาริโอทั้งหลายด้วยแล้วมีอะไรอีกนะ
จิบลี
ไอมีจิบิด้วยคือร้านคุณตามีของขายเยอะหลายแบบแต่ว่าที่เห็น
อู้อู้อู้
เยอะมากๆก็คือม่อนชิชิคือทั้งแถบฝั่งหนึ่งของร้านเลย
แป๊บนึงนะแม่ดูสิ เห็นไหมคะ ตรง Hello Kitty เขามีกะ
จริงเหรอ
ใช่
โอ้เราเพิ่งรู้ <laughs> จริงด้วย จริงด้วยคือม่อนชิชิที่ญี่ปุ่นน่ะสนุกมากคือเขามีแต่งตัวเป็นทุกแบบเลยเขาแต่งตัวเป็นตัวการ์ตูนในจิบิหลายแบบมากนะคะ
<laughs> จริงเหรอคะ
ใช่ตอนที่เราเดินตรงยูฟูอินอะตรงที่เป็นหมู่บ้านตุ๊กตาค่ะจะมีแต่งตัวเป็นจากการ์ตูนเรื่องจิบบิหลายๆแบบตุ๊กตาคิตตี้แต่งตัวเป็นม่อนชิชิอะไรเงี้ยเหมือนเขา collab สลับกันน่ะเยอะอะแล้วก็เรื่องราคาค่ะราคาแต่ละร้านนะเขาใกล้เคียงกันนะแต่ว่าไม่ได้เท่ากันซะทีเดียวก็อาจจะมีบางร้านที่แพงกว่าถูกกว่ากันนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรแบบนี้ถ้าเกิดเราไม่รีบอะเราก็เช็คราคาไปก็ได้แล้วก็เลือกว่าเราจะซื้อที่ร้านไหนแต่ละร้านก็แบบไม่เหมือนกันอีกนะอย่างน้องคนนี้วันอื่นๆที่เราไปเดินร้านม่อนชิชิเราก็ไม่เจอแบบนี้แล้วเจอเป็นตัวเล็กเป็นไซส์นี้ไซส์พวงกุญแจ
เย่
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับม่อนชิชิทั้งหมดของเฌอแตมและแม่ปูเป้ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ
เราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ